เอ้ยคนใน KOD พิมพ์มาหาผม
ว่า
คนไทยด้วยกันทำร้ายกันได้ไงเสียใจครับน้ำตาไหลโอซีหน้าคอม
ใช่เหรอใครชื่ออะไร
นัดคุยที่บ้านหัวใจไหมครับใครครับ
คุยได้คุยได้คุยได้
โฉ KOD
อ๋อโจโฉ
เนี่ยคนนี้คนที่แบบพูดอันนี้ไม่ดีเลยครับพูดที่สภา
ใช่เหรอ
จริงไหมครับน้องไตเติ้ลจริงไหมครับน้องไตเติ้ล
จริงครับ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 เห็นด้วยครับจริงครับเข้าหูเข้าหู
อ้าว
อ้าวนัดคุย
พี่จะถามน้องแลนได้เลยครับไม่ใช่ถามพี่แลนได้เลยครับผมพี่แลน
ไอโฉเหรอไอโฉคุยไม่ดีเหรอ ก็เรียกโฉมาคุยที่
จริงครับจริงครับจริงครับ
เออดีนะดีนะได้ครับ
เจรจาและสันติดูเพื่อสันติมันจะเป็นทางออก
ถ้าสันติไม่ใช่ทางออกเดี๋ยวผมหาทางออกให้น้องมันเอง
ได้
โดยการทืบ
ทืบเลยเหรอ
นะครับ
ไอโฉพูดไม่ดีเหรอวะ
ถามน้องไตเติ้ลเลยครับถามน้องไตเติ้ลเลยครับ
จริงครับอันนี้ผมเห็นด้วยครับ
แต่
เอาผมไม่รู้ก็ผมไม่รู้ครับว่า
น้องชายอยู่ไหน
เขาพูดดีกับใครผมไม่รู้เขาพูดดีเขาไม่พูดดี
ว่างไหมมาหาพี่บ้านหัวใจหน่อยดิ
เอาง่ายๆ
เฟดอยู่ไหนวะเฟด
เอานั่นแหละ
เช่นหมื่นนะ
จะคุยกี่รอบเดี๋ยวมันก็มีตี
ได้
ไม่มาเหรอมันเหม่อ
ยังทันไง
เห็นพี่รู้จักกับเขาไหมครับก็เลยแบบ น่าจะ
เขาจี้ไงเขาจี้ตอสไงเผื่อใจอ่อนไงประเด็นอะ
อะไรไม่อ่อนนะผมแก๊งนะแล้วแต่แก๊งว่าไง
จี้
ผมว่างั้น
มีแค่โฉคนเดียวใช่ไหม
นโมไม่โอเคไตเติ้ลก็ไม่โอเคครับ
ใช่
แต่อังเปาแต่ว่าเหมือนว่าอังเปาเหมือนจะโอเคตลอดเลยครับเรื่อง
คนในแก๊งว่าไงผมว่างั้นครับ
ใช่ก็จริงๆเราก็ว่าไงก็ว่างั้นแหละก็เห็นแล้ว
ใช่
อะไรไม่ว่ากันแล้วผมเห็นว่าเอ้ยเขาพูดไม่ดีหรอเหมือนแบบ
อะไร
มีอะไร
กูก็บอกแล้ว ว่ายังไงก็ยังไงกูก็ไม่ได้ว่าอะไรวันนี้กูมาพูดอะไรกูมาปกป้องอะไรกูยังไม่ปกป้องอะไรเลย
ไม่ได้อะไรไม่ได้พูดว่าปกป้องหมายถึงว่าพูดว่าแบบพี่บอกว่า
กูเข้ามาก็คือถ้าคือบีตีก็คือบีตีก็ตีไงก็ไม่ได้ว่าอะไรไง
ไม่เมื่อกี้พี่พูดว่าเขาพูดไม่ดีกับเองเหรอ
ก็ใช่หรอกก็ไอ้นโมเป็นคนพูดดิว่าเอ้ยเขาพูดไม่ดีดิก็เลยบอกอ๋อพูดไม่ดีเหรอ
ก็ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
คนแล้วพี่ก็บอกว่าคนอย่างไอ้โฉนี่นะ
เอาก็แค่สงสัย
นะไม่มีอ่ะก็เหมือนจะแบบว่าพูดแบบว่าเอ้ยอย่างคนอย่างไอ้โฉเนี่ยนะ
เขาไม่เชื่อใจเราเลยครับน้องไตเติ้ล
ก็เหมือนพูดแบบว่าไอ้ แล้วตอนแรกพี่เข้ามาว่าตอนแรกพี่ขึ้นลงมาบอกว่า น้องนโมกับไตเติ้ลสร้างเรื่องเลยเหรอครับเนี่ยแล้วพูดบอกว่าผมสร้างเรื่อง
ไม่ได้สร้างเรื่องเลยเหรอว่าแบบเอาเรื่องเลยเหรอคือแบบเอาเรื่องเลยเหรอครับ
เอาคุณตอนได้ยินเอา
เหี้ยปัญญาอ่อน
ไอ้เหี้ยคุณตอนก่อนคุณตอนได้ยินว่าอะไรสร้างเรื่องใช่ไหม
กูบอกว่าลั่นเลยเหรอลั่นกันเลยเหรอแค่นี้กูบอกลั่นเลยเหรอแค่นี้กูผิดตรงไหนเนี่ยกูเข้ามากูก็สงสัยกูเพิ่งมา
คุณ
กูเพิ่งมาเนี่ย
ว่าผมนโมกับไตเติ้ลบอกว่านโมกับไตเติ้ลสร้างเรื่องเลยครับตอนทุ่มครึ่งนี่สร้างเรื่องเลยครับพูดโอ้โห
ก็สร้างเรื่องคือก็งงไงก็คำว่าสร้างเรื่องงงไงมึงดูบริบทดี
มันก็ไม่ครับสร้างเรื่องเหรอสร้างเรื่องเลยเหรอ
ก็สร้างเรื่องคือเอาอีกแล้วเหรอเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอลั่นเลยลั่นเลยเหรอน้องคือแค่นี้อ้าวแล้วมึงจับแค่คำว่าสร้างเรื่องมาเป็นประเด็นแค่นี้เหรอ
อะไรอะสร้างเรื่อง
ยอดคน กูสร้างเรื่องเองแหละกูเป็น KOD ปลอมตัวไปเองแหละพอใจมึงยังไอ้เหี้ย
อะไรเอาประชดนะ
เอ้า
ข้างหลังอะไรครับข้างหลัง SMD นะแล้วจะมาอะไร
เอ้า
ไม่หลัง SMD
เอามันต้องการให้กูเป็นงั้นนักไม่ใช่หรอหรือว่าไง
ก็จะบอกว่าสร้างเรื่องเลยเหรอก็สร้างเรื่องเลยเหรอ
ฮะ เอาทำไมอ่ะก็สร้างเรื่องคืออะไรก็ถูกแล้วไงก็ดีแล้วไงมันจะได้ไม่มีแบบ
อันนั้นพี่คุยเลย
มาแล้ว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 
ไงก็ตามผิดก็ว่าไปตามผิดไงเอาดิเอาดิมาคุยมาคุยเลยมาคุยเลย
นะพี่คุยเลยนะพี่คุยนะพี่คุยเลย ไม่พี่คุยเลยพี่สร้างเรื่องพี่คุยเลย
เออมาคุยเลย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 กูไม่ได้สร้างดิไม่สร้างดิไม่สร้างดิมาคุยเลย
คุยเลยคุยเลยคุยเลย
พี่ต๊อดตามผมมาครับ
คุยเลย
ครับ
คุยเลยคุยเลย
คุยเลยครับผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่
ผมอึน
ไม่พี่เปาคุยเลยพี่เปาคุยเลยพี่เปาคุยเลย
คุยเลยครับผมไม่รู้จักครับผมไม่รู้จักครับผมจะใส่ปื้ม
โอ้ ย
เดี๋ยว
เติ้ล
คุยแล้วเหรอ
มีคนคุยด้วยน้อง
คุยเลยครับ
พี่เปาคุยเลย
คุยแล้วพี่เปาต้องคุยพี่เปารู้จัก
อะไรนะครับ
คนไหนพี่ต๊อดอ่ะ
พี่เปาต้องคุยครับพี่เปารู้จักครับพี่เปาต้องคุยครับ
นี่ถือไม้อยู่
อ๋อคนเนี้ย
พี่เปารู้จักครับ
พี่
แป๊บนึงนะแป๊บนึงพี่ขอแป๊บนึงนะ
พี่เปาคุยเลย
อ๋อพี่
ว่าไงโจว่าไงน้อง
อ๋อพี่ต๊อดให้มาหาพี่
เอาแล้วส่งข้อความหาพี่ตอนบ้างเลยครับเนาะเห็นน้ำตาไหล OC คืออะไรครับ
ใช่ครับ
น้ำตาไหล OC
เพิ่งเช็ดน้ำตาไปครับพี่
เช็ดน้ำตา
ใช่ครับ
น้ำตาไหล OC ถึงโต๊ะ
มัน ใช่ครับ
ส่งไปหาพี่ตอนบ้างไงครับ
ใช่ครับมันเปื้อนแป้นพิมพ์นะครับแต่ว่าดีที่ว่าแป้นพิมพ์ของ
อืม
iHAVE มันกันน้ำครับก็เลยไม่ได้เป็นไรครับ
เข้าใจได้ครับ
ถามในเรื่องเกิดจากอะไร
แล้วเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดจากอะไรวะ
อ๋อไอทีมเล่าให้เขาฟังหน่อย
เอ้ยโจ
พี่ไม่ได้
เล่าไม่ได้เหรอ
ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ครับพี่
โอเค
คือ
แต่ได้
ใช่ครับ
ผม
ข่าวว่าโจพูดไม่ดีดิใช่ป่ะที่สภา
พี่เดี๋ยว ผมไม่ได้ว่าพูดไม่ดีครับ
ไม่
ก็พูด
มีคนบอกว่าพูดไม่ค่อยดีไม่ใช่เหรอแบบพูดไม่ค่อย
อ่าประมาณนั้น
เข้าหูอะไรอย่างเงี้ย
พูดไม่ดียังไงเหรอครับพี่
ก็ใช้วาจาไม่สุภาพครับ
มันก็ไม่ได้ว่าไม่สุภาพนะครับก็ คนในแก๊งผมเขาจากได้คืนผมก็ต้อง ขอคืนนะครับพี่
พี่ก็ไม่อยู่ในเหตุการณ์อ่ะใครอยู่ในเหตุการณ์อ่ะโจพูดไม่ดียังไง
เดี๋ยวให้ ทีมเล่าเลยก็ได้ครับ
คือคือผม
อ่าคนที่อยู่เหตุการณ์เลยครับ
ผมก็ยืนคุยกับแก๊ง NBA นี่แหละครับแล้วก็เหมือนผมเปิดวง normal นี่แหละแล้วเขาแล้วก็แก๊งพี่ก็เดินมาแบบ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ทำไมเสียงดังจัง
คุ
พอจะมี
ยลักษณะยังไงครับ
ผมไม่ได้เป็นคนคุยแต่ผมอยู่ในเหตุการณ์พี่โจ๊กเป็นคนคุยครับ
อ่าฮะอ่า อ๋อคุยเสียงดังเงี้ยเหรอ
พี่โจ๊กบิ๊กโจ๊กเป็นคนคุย
อ๋อคุยเสียงดังแล้วยังไงต่อครับ
ใช่ แล้วก็แก๊งพวกพี่ก็เดินมาแบบว่า
ครับ
ทำไมคุยกันเสียงดังจังอะไรประมาณนี้ครับแบบ ก็เหมือนมาแบบ พอจะมีสัก50,000ไหมครับมันเหมือนมาถ่ายตังค์ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ครับแต่ว่าผมก็แบบ
ค่ารักษาหูครับ
อ่าใช่ครับประมาณนี้แต่ว่าผมก็ไม่ได้ให้ไปครับ
ค่ารักษาหู อ๋อไม่ได้ให้
ใช่ใช่ครับ
อืมอ่าฮะแล้วพอไม่ได้ให้แล้วยังไงต่อครับ
ก็
เพราะ
แก๊งพวกพี่
อะไรถึงไม่ให้ครับเพราะว่าในเมื่อ เสียงดัง
ก็พี่โจเขาบอกว่าถ้าเกิดผมให้เนี่ยก็คือเหมือนผมต้องยอมให้ทุกแก๊งเลยใช่ไหมแบบแค่เรื่องแค่เนี้ย ประมาณนี้ครับ
อ๋อ
คันไหนอ่ะ
ก็เลยเลือกที่จะไม่ให้ถูกต้องไหมครับ
อ่าใช่ครับเพราะมันเป็นเรื่องเล็กเล็กน้อยครับเล็กเล็กเล็กน้อยครับ
ครับ อืมเรื่องเล็กน้อยครับครับครับแล้วยังไงต่อครับทีนี้
แล้วก็ พอพวกผมไม่ให้ก็แทงพวกผมเลยครับแล้วก็เรียกเพื่อนมาครับเพื่อนในแก๊ง
อืม ครับ เรียกเพื่อนมาแล้วยังไงต่อครับ
ก็ไม่รู้อะเพราะผมสลบอยู่ผมก็ไม่รู้เรื่องราวต่อไปไม่รู้ไม่รู้แล้วครับ
ครับครับ อืม แล้วสุดท้ายก็คือกลายเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเรื่องมีราวกันถึงต้องถึงสภาเลยเหรอครับ
อ่า
คือถึงต้องมี story เลยเหรอครับหรือว่ายังไง
ไอเรื่องสภาผมก็ไม่รู้ครับเป็นคนในแก๊งเขาตัดสินใจเป็นไปครับ
ไอ้คิม
แล้วทำไมถึงแบบตัดสินใจมี story ครับคือยังไงครับอยากตีมากเหรอครับหรือว่าไงครับ
คือ
คือยังไงไม่เข้าใจเออเออเออ
ผมก็ไม่ได้ว่า คือผมก็ไม่ได้ว่าอยากตีหรอกครับแต่ว่า ผมก็คนในแก๊งผมเขาอยากได้เงินที่ให้ไปครับพอดีว่าน้าแปะคนในแก๊งผมเขาให้ไปแล้วครับ50,000
อืมแล้วก็อยากได้คืนว่างั้นเถอะ
ใช่ครับแค่อยากได้เงิน50,000คืนเฉยๆครับ
เอาแล้วตอนแรกให้มาแล้ว
แล้วก็ยืนเถียงกันตรงนั้นครับว่าคนในแก๊งผมไม่ได้ให้
เออเออเออ
ไอ้ที่ให้ไปก็คือว่าเขาว่าถ้าอยากชูเพื่อนก็ให้มา50,000อีกครับ
ฝั่ง
แบบ ถ้าอยากชูเพื่อนก็เอามา50,000ครับเพราะเขาไม่รู้เรื่องอะไรกันนะครับ
อืม
คนมาใหม่ครับ
อ๋อคือคนในแก๊งพี่ก็พูดอย่างนั้นอีกเหรอ คนในแก๊งพี่ไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะพูดนะ
ใช่
เขาพูดเหรอครับ
เขาพูดว่าถ้าอยากชุบคนที่นอนอยู่ก็เอามา50,000ครับเขาพูดประมาณนี้ครับ
อืมก็เลยไม่ให้อีก
ใช่แล้วน้าก็เลยเอาโอนให้ครับแล้วก็
ครับครับ อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
ชุบพวกผมมา
ครับ แล้วไงต่อครับ
แล้วก็จบครับแล้วก็จบแล้วก็ไม่มีอะไรครับแล้วก็ พวกผมก็มาคุยกันเรื่องนี่แหละครับ
ก็เลยไปถึงสภาเลยเหรอครับอันนี้สภานี่ มันยังไงครับไปสภา มีประกาศเรียกเหรอครับพอดีพี่เพิ่งมาเหมือนกัน
ก็เหมือนประมาณว่าพวกแก๊งพวกผมมี protect พวกผมก็ไม่ได้ไปแหลมไปอะไรอะครับประมาณนี้ครับ
อ๋อ ก็เลยไปหาสภาเลย
ใช่ครับเพราะว่าผมก็นั่นแหละครับมี protect ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยครับ
อ๋อคือแก๊งมี protect ก็เลยคิดว่าจะใช้สิทธิ์ protect นี้ถูกต้องไหมครับ มึงอย่าพูดสิกูยิ่งกลัวๆอยู่ว่าจะโดนหรือเปล่าไอสัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ โอ้ เอาแล้วมันเป็นยังไงต่อนะครับถ้าอย่างนั้น
ก็
ครับ
ตู้ไฟตรงสเตเดียมใครมามานะ
ก็ไปเรียกตามที่แบบ protect อะครับแบบแทงแทงผมพอมี protect อะไรประมาณนี้ครับไปปรึกษาสภา
ใกล้อยู่ใกล้เดี๋ยวไปเติม
อ๋อแล้วสภาว่าไงต่อครับก็เลย
สภา
อืมอืมอืม
ก็เลยเรียกแก๊งพวกพี่ครับไปสภา
อืมแล้วมันตกลงกันไม่ได้เหรอครับหรือต้องแบบต้องขั้นมี story กันนี่ผมไม่เข้าใจ มันมีไปแล้วล่ะ story อ่ะอันนี้แค่สงสัยแบบหาที่มาที่ไปเฉยๆครับ เอา อย่าลำนะครับ
อันนี้พี่โชว์ครับ
เดี๋ยวถ้าเรื่องไปสภาต้องถามไอ้โจ๊กเลยครับบิ๊กโจ๊กเลยครับเพราะว่าผมไปถึงหน้างานที่แบบยืนเรียงกันแล้วครับ
อ๋อ ครับ งั้นก็ถ้าอย่างนั้นก็คือ
เพราะว่าผมก็ไม่ ผมก็ไม่กล้าพูดอะไรเยอะเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ตั้งแต่ต้นเลยครับ
ครับแล้วการส่งข้อความมาที่บอกว่าน้ำตาไหลหน้าคอมอะไรนี้คืออะไรครับ
ผมมาอยู่ตรงหน้าสภาแล้ว
คือมันรู้สึกกันจริงๆเหรอครับหรือว่ายังไง
อ๋อแค่แกล้งๆพี่ตอนเฉยๆครับ
ล้อ ล้อหลอกเหรอครับ
ไม่ได้ผมไม่ได้ล้อหลอกครับพี่
พี่ต๊อด หน้าสื่อเลยพี่ต๊อดบอกพี่เปาเลยบอกว่าเออแบบทำไมน้องต้องส่งมาอย่างนี้วะพี่ผมไม่อยากเล่นแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อผมแค่หยอกๆแกเฉยๆครับ
คือ มันต้องแบบต้องเสียใจขนาดนั้นเลยเหรอครับ ที่ต้องส่งมาขนาดนั้นนะครับ
แล้วก็เจ็บครับเจ็บ
อืม
เจ็บที่หัวใจครับ
ก็คือสรุปเล่นนั่นแหละว่าเถอะ ถ้าเล่นแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องมีอะไรคุยกันแล้วหรือเปล่าครับถ้าอย่างนั้น
ก็มันก็สภาเขาตัดสินไปอย่างนั้นแล้วอะพี่ ก็คงต้องตามนะครับ
อันนี้ถามตรงเลยครับว่าสภาตัดสินเนี่ยใครเป็นคนให้สภาตัดสินครับ ที่จริงแล้วมันหลีกเลี่ยงการมี
ก็
ผมเห็นว่า KOD เขาก็เพิ่งจบเมื่อวานนี้ไม่ใช่เหรอครับเพราะพี่ก็เพิ่งจบมาแล้วเหตุผลของการตีกันนี่คือ
ผมจะบอกว่า อ่าใช่ครับก็คือ ไปเล่าตรงสภาเล่าไม่ได้ตรงกันนะครับ
ยังไงครับ เดี๋ยวตกลงใครจะพูดก่อนครับเดี๋ยวให้พี่พูดก่อนหรือให้โฉบพูดก่อน
อ๋อโอเคโอเคครับพี่
ไม่โฉบพูดก่อนเลยครับถ้าอย่างนั้นนะครับ
คือผมจะอธิบายว่าที่มัน ได้ตีกันเพราะว่ามัน ไปพูดกันไม่ตรงแบบว่าคือ
เล่าใหม่ได้ไหมครับเมื่อกี้ AirDrop เสีย AirDrop มันดังครับโทษทีครับ
เอาโอเคครับก็คือไปถึงสภาแล้วอะครับก็คือผมก็
ครับผม
ถามว่าผมอยากได้เงิน50,000คืนเพราะว่าน้าแปะเป็นคนบอกครับว่าจ่ายไปแล้ว50,000
อ่า
แต่ว่าคนใน แก๊งพี่อะครับไอแลนนะครับมันบอกว่าไม่ได้ แล้วผมก็ไม่มีหลักฐานว่าแบบ
อ๋อ
ให้กันเปล่าอะไรเงี้ยครับ ก็เลยไม่ลงตัวครับพี่
คือตีกันเพราะเงิน50,000 50,000
ใช่ครับพี่
โอ้50,000นี่ 50,000 นี่ต้องเป็นเรื่องเป็นราวเตรียมตัวแบบมี
ใช่ครับพี่
story อะไรอย่างเงี้ยเลยครับ50,000
ไอ้ดับลูกไหนอะพี่ไอ้ดับลูกไหนอะ
จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้อยาก มีปัญหาเพราะเรื่องเงินหรอกครับพี่
ครับ
แต่แค่ว่าแบบแค่อยากได้คืน
ไม่มันเงินเยอะซะด้วยดิประเด็นน่ะเงินมันเยอะด้วยดิเนาะ ต้อง50,000นะ ทำไงทีนี้
ครับพี่
ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจครับที่ทำให้มีปัจจัยในการตีด้วยเงิน50,000ครับ
โอ้
น่าจะประทับใจกันดี
มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับพี่
เอาพี่ไม่รู้ไงก็นึกว่าแบบมันไม่ใช่50,000หรอกพี่พอรู้แล้วมันเป็นศักดิ์ศรีมากกว่าถูกต้องปะ เป็นศักดิ์ศรีที่ยอมไม่ได้อะไอ้เหี้ยคือไม่เกี่ยวเงิน50,000แล้วไอ้เหี้ยมึงมาหยามกูอะไอ้เหี้ยมันคือความถูกต้องอะไอ้เหี้ยกูไม่อยากเสียเงินอะ เพราะมันแบบมันไม่โอเคอะมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินใช่ปะน้องโชว์อะไรจะบอกพี่เปาอย่างงี้ใช่ปะ
ก็มีส่วนครับพี่
แต่แก๊งพี่สุดท้ายแล้วก็โดนปรับ พี่โดนปรับล้านหนึ่งอะ
เอาดิเออเข้าใจเข้าใจ
ครับครับพี่
เข้าใจ
เราโดนปรับล้านหนึ่งเพราะอะไรวะเราโดนปรับล้านหนึ่งเพราะอะไรครับ
เรื่องนั้นแหละครับพี่ ไปฟ้องไงครับ
โห เราแก๊งพี่โดนปรับล้านหนึ่งเนี่ยนะ เราโดนปรับเพราะว่าเราไปนี่เหรอครับเรื่องไอ้นี่เหรอครับ
ใช่ครับเขาบอกให้ถอด protect ออกแล้วเขาก็เอาเลยครับ
โห กูโหเหี้ยอะไรขนาดนั้นวะไอ้สัตว์ แล้วหนึ่งนะ แล้วหนึ่งนะแล้วหนึ่งนะกูก็โหเยอะไปแป๊บนึงแป๊บนึง
ไอเดี๋ยวตอนที่ทรานส์ฟอร์เมอร์เขาเรียกรวมตัวเขาเรียกว่าอะไร เราอะไรนะเราดิเซปติคอนเอ้ยไม่ใช่
ก็คือพูดง่ายคือ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ประมาณนี้หรือเปล่าครับ คือมันสะใจแล้วใช่ไหมโฉที่ทำให้แก๊งพี่เสียล้านหนึ่งให้สภาเนี่ยใช่ไหมครับ
มันไม่ได้เกี่ยวกับ
ครับ
การเสียหน้าครับพี่แต่มันแค่แบบ
เรียกร้องความถูกต้องเรียกร้องความยุติธรรมเพราะเราคือผู้เดินความยุติธรรมใช่ปะ
เพราะว่า คนในแก๊งผมไอ้โจ๊กมันก็เถียงอะครับว่าเพื่อนผมมันไม่ได้ผิดอะครับแล้วมันก็ไม่ได้แบบสร้างความเดือดร้อนอะไรขนาดนั้นนะครับพี่ถ้าเกิดมาบอกว่าแบบเงียบๆหน่อยหรือว่าพูดอะไรดีๆมันก็น่าจะดีกว่านี้ครับพี่
เออ ครับ ครับอุลตร้าแมน เดี๋ยวพวกพี่ไปสับประหลาดให้ก็ได้ คือสุดท้ายอ่ะมันก็ต้องเล่นการถูกต้องไปอ่ะก็คือตอนเนี้ยพี่น้องเสีย50,000พี่เสียล้านหนึ่งไปแล้ว ถูกป่ะ
คือ
เออ
ใจจริงก็ไม่ได้อยากเล่นหรอกครับพี่
เออ ไม่อยากเล่นแล้วไม่อยากเล่นแล้วจะให้มันแบบเรื่องมันยาวขนาดนี้ทำไมอะครับ
เพราะมัน แต่มันเป็นทางเดียวที่มันจะได้เงินคืนนะครับพี่
เป็นทางเดียวที่ได้เงินคืนคือเงินคืน50,000เหรอครับ
เพราะ ใช่ครับพี่
อืม แล้วสิน ไฟสินอะไรสินสงครามเท่าไหร่ครับแจ็ค ไอ้นโม
ไม่รู้เลยครับถามน้องไตเติ้ลเลยครับ
แต่เติ้ลสินสงครามเท่าไหร่วะ
ไม่รู้เลยครับลองถามตะตรงๆครับ
เนี่ยพวกมึงเนี่ยเขาชอบให้กูออกตัวแรงแล้วพวกมึงก็ไม่ช่วยกูเนาะให้กูลั่นอยู่คนเดียวเนี่ย
มาไม่รู้อะไรเลย
โอ้
เทแล้วนี่
มึงก็ขำฟรีกันเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่พี่อีนี่ไม
ทุเรศควาย่
ที่พี่พูดเมื่อกี้คือปีนี้เป็นปีของพี่จัดเลยว่ะ King of Story จัด
เหี้ย กูควายจัดเลยตอนเนี้ยกูงงจัดเลยตอนนี้เนี่ย แล้วมึงก็ให้กูเล่นไม่รู้เรื่องรู้ราวกูก็ไปสดๆเอา
ไม่ดีแล้วอันนี้ดีแล้วเอา
แล้วไม่มีใครให้ข้อมูลกูสักคนไม่มีใครช่วยกูสักคนคืออะไร
2.5 2.5มันน่าจะ 2.5 M หรือ 2M นี่แหละผมจำไม่ผิดอ่ะ
เออจะได้ไปต่อถูก
โอเค 2M ครับ
ข้อมูลให้มาโอเค
2M พี่ 2M พี่ 2M
ไม่สุดท้ายคือเสียสงครามคือ2 ล้านใช่ปะถ้าอย่างเงี้ย
ก็
2 ล้าน4ไฟ ประมาณนั้นใช่ไหม
น่าจะสะ น่าจะประมาณนั้นมั้งครับพี่ผมก็
อืมอืม
ไม่รู้รายละเอียดอะไรมาก
อืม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  แล้ววันนี้คนมาครบไหมครับวันนี้
ไม่ครับวันนี้วันพักแก๊งครับ
วันพักแก๊ง
ใช่ครับ
แล้วคนมาประมาณกี่คนครับ
16 คนครับ15 16 คนครับพี่
15 16 คนแล้วเอาพูดตรงๆนะแล้วมันยังไงอะครับแล้วมันจะเล่นสนุกเหรอครับ ในเมื่อคุณมาแค่15 16 คนเองครับ หรือว่าจะให้พวกพี่ลดเป็น15 16 คนให้เอาไหม
คือผมถาม
อ๋อไม่
จะได้เท่าๆกันดีไหมหรือว่า
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวาพี่มีเท่าไหร่ก็เท่านั้นครับเดี๋ยวผมจะลองตามดูครับถ้าตามได้เท่าไหร่ก็จะเล่นเต็มที่ครับ
แล้วถ้าสมมติว่าคนไม่พร้อมแล้วมัน จะไปแบบเขาเรียกว่าอะไรจะเล่นทำไมครับ แบบ อยากเล่นอะอยากเล่นอย่างเงี้ยเหรอครับ
มันก็ไม่ได้ว่าอยากเล่นอะไรขนาดนั้นหรอกพี่ แต่มันเป็นทางเดียวที่จะขอเงินคืนได้ครับพี่
อ่าได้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 
เพราะว่าผมก็เพิ่งมาใหม่50,000มันก็น้องน้องบางคนยังไม่มีเงินซื้อเพน800เลยพี่ มันก็เยอะอะพี่
อืมอืม อืมอืม ก็ได้ครับก็สรุปก็คือเล่นก็คือเล่นอยู่แล้วล่ะพี่แค่ถามเฉยๆว่าเออ น้องก็สนิทกันดีไม่น่าจะต้องมาตีกันเลยอย่างเงี้ยเพราะโฉก็น้องพี่อะไรก็น้องพี่ใช่ไหมล่ะ มันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้พี่เองก็ไม่คิดว่าชาติเนี้ยที่แกพี่เกิดมาเนี่ยเดี๋ยวอยู่
ก็ถูกครับพี่
SMD มาเนี่ยจะต้องตีกับ KOD ก็ รู้สึกลำบากใจเหมือนกันครับ
ครับพี่ผมก็ลำบากใจครับพี่
รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นแบบมันน่าจะเป็นแบบสิ่งที่แบบเป็นไปไม่ได้อย่างเงี้ยครับเหมือนฝนตกขึ้นฟ้าภูเขาไหลเหลี่ยมอย่างเงี้ยครับแม่น้ำแห้งเหือดอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ครับพี่ผมก็ลำบากใจครับ
เออพี่ก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อะคือเอาจริงๆแล้ววันสิ้นโลกแม่งยังยากกว่าเลยถูกแล้วปะ ไอ้เหี้ยให้พี่ไปตีกับ KOD อ่ะ
ครับพี่ ผมก็ไม่ได้อยาก ตีอะไรอยู่แล้วครับพี่
นี่ไม่อยากตีเนาะ นี่ขนาดไม่อยากตีเนี่ยถ้าไม่ตีไม่ขนมาเพิ่มไป40 สล็อตเลยวันนี้ถ้าอยากจะตีพี่ขนาดนี้
โอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกครับพี่ เพราะผมเพิ่งจบมาเมื่อวานพี่ผมจะอยากตีอะไรอะพี่
แต่มันก็เป็นทางเดียวไงที่จะได้เงินคืนได้ถูกป่ะล่ะก็คือการตี
ถูกครับ
ใช่เป็นทางเดียวใช่ก็คือสู้ไม่ถอยแล้วว่าก็เถอะ
เพราะว่า
มา3 วันเล่น2ลี่3 วันเล่น2ลี่ครับ
โอ้พี่ผมก็ไม่ได้อยากเล่นอะไรทีขนาดนั้นหรอกครับพี่
อีกหน่อยพี่ว่าจะต้องเล่น
พูดไปเดี๋ยวพูดกับน้องเปาให้น้องเปาพูดนะ
อ่ะ
อะไรอะไรอะไร
เอาปามาเนี่ยเอาปา
โอ้เฮียเอ้ย
ก็บอกไว้ว่าแล้วก็เดี๋ยวผมบอกว่า
เพื่ออะไรอ่ะคือมึงให้
พี่บอกว่า <coughs> ไม่
ก็
กูจบ
ฟัง
คือ
ไม่ลงสักทีอ่ะไอ้เหี้ย
ก่อน
เดี๋ยว
ไม่ได้จะจบแล้วเนี่ยให้
เออ
เดี๋ยวบอกเขา
คุณ
กูก็วนไป
ว่าถ้า
นโมบอก
เออ
50,000อ่ะ
เออ
มันเคลียร์กันไม่ได้อ่ะเดี๋ยว5
เออ
ทุ่มเจอกัน
เออเนี่ยเท่ๆจบแล้วก็ขึ้นรถมานะ
แล้วขึ้นรถเลยครับ
โอเคโอเคโอเค
ได้
เอางี้พี่หวังว่าถ้าคุยไปเนี่ยมันก็ไร้ประโยชน์อะเนาะ ถ้า50,000แค่ยังเคลียร์กันไม่ได้ก็
ครับพี่
ถ้า50,000ยังเคลียร์กันไม่ได้ก็เดี๋ยว5 ทุ่มเจอกันครับ
ได้ครับพี่เปา
ทอดไอ้ทอด
เมื่อกี้มีย้ำด้วยเหรอครับ50,000เคลียร์กันไม่ได้50,000
ขอซ่อม
แทรกมันแทรกมันแทรก
เอ้ยพี่เป่าแม่งล่างพาม2025จัดเลยวะล่างเนี้ย
อะไรนะ
พี่โหดจัดเลยวะ
ก็มึงไม่ส่งมึงไม่มีใครช่วยกูเลยกูก็ไปคน
ก็คือพี่โหด เอ้าไม่พี่
airdrop ไหมครับเข้าไป
เดียวดิไอ้เหี้ย
airdrop กันไหมลูกหกไหมไป airdrop ไหม
ไปไปไป
ไปครับเดี๋ยว
โหดไอ้ย
โอ้ยให้กูไปคนเดียวไอ้เหี้ย
นี่ก็ ไม่ ก็เขาตีเส้นเรื่องแล้วพี่คุยเองก็โหดแล้วดิเรื่องแค่เนี้ย
โอ้ยมึงไม่ช่วยกูเลยสัตว์ให้กูแบบไปอยู่คนเดียวแล้วกูไปแบบมั่วส่งกู
ไม่ใช่เอ้าไม่ถ้าผมคนไม่รู้จักกันนะมาคุยอ่ะมันก็เฉยๆไปละแต่ว่าคนรู้จักกันอย่างพี่ไปคุยอ่ะมันจะเดือดกว่าไง
โอ้
ลูกหกนะครับลูกหกนะครับ
อ่ะพี่คุยมันก็เดือดกว่าไง
แล้วมึงก็ชอบจี้ให้กูเล่นกูก็บอกว่าเออกูไม่อยากจะพูดอะไรอย่างงี้
ได้ครับเก็บรถเก็บรถครับ
ก็เท่แล้วไอ้เนี่ยผมยกให้พี่เป็น King of Story
ไม่อยากเท่ไม่อยากเท่ไม่อยากเท่ไม่โอ้ คนก็จะลามกูอีก แชทอย่าโกรธพี่นะลามหมดนะครับขอร้องเลยเนี้ยขอร้องเลยขอร้องเลยขอร้องเลยอย่าโกรธพี่นะ ขอร้องเลยนะ KOD แม่แม่อะไรอย่างเงี้ยมันปั่นเฉยๆอ่ะเออ
ปีนี้แม่งปีของพี่จริงว่ะ King of Story 2025
เออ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 
พี่เปา